สัตว์เรื่องอะไรก็ไม่รู
มินิ มินิมินิอย่าอย่าอย่า
้
ละครสัตว์เรื่องอเมซอน
สัตว์ในป่าอเมซอน
อันนี้เปิดยังไงอะเปิดตรงไหนมือมามือมา นี่ฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันมา เดี๋ยวฉันกลับมา
สัตว์ป่าอเมซอน
ตึกตึงตึง
สัตว์ สัตว์ร้ายปลามาแล้ว
ช่อง
เอาดึงหางของฉันไป
ช่ำได้อาหารมาแล้วเย้
ละเมอ
เขาน่าจะหิวหอยหายก็หมดแล้ววู้
ไปเกณฑ์ครับงับงับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหิวหิวหิวไปหาอะไรกินดิ
เฮ้ยมันยังไม่พอ
ละเมอ
ฉันยังหิวอยู่นี่ไปหามาให้ข้าอีกด้วยไปไปไป
หิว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 
เบาๆนะลูกนะเบาๆนะลูกนะเบาๆนะลูก
หิวกันเลย กินหญ้าดีกว่าอุ้ยไม่แมวดีกว่าต้นไม้อืม
โอ้ยอย่ามาเยี่ยมของฉันได้ไหมเออ
ลมฉันลม
เฮ้ยเอ๊ะฉันไม่กลัวแล้ว จะไปดีกว่า เอ้ย
ตัวนี้ใหญ่มาก
เอ้ยเห็นเลือดไหม เฮ้ยไปเอาเลือดมาจากไหนนะ แล้วเธอไปกินอะไรมาเนี่ยเฮ้ยน่ากลัวจัง
ฉันน่ะนะกินเพื่อของเจ้าเอง
แล้วตอนนี้ก็จะเป็นเจ้าแล้ว เสียใจ
จริง
ฉันออกจากที่นี่ทุกคนวิ่ง
ยังไม่ถึงเวลาจึง
ฉันจะวิ่ง ฉันจะวิ่งไม่ป่าฉันวิ่งแล้วนะ
อืมอืมอือเอาไปไหน
ฉันจับตรงนี้นี่แหละ
พวกเรา
ไม่มีอะไรวิ่งแล้วขี้เกียจ
เฮ้ยนี่ตัวนึงพวกคนกินไปเลยอีมานี่
อ้าวฉันไม่เอาขอโทษ
ดิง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 
อ่าฉันไม่กินเลย ฉันเสียสละแทนเอาไปเลย
อ่ะฮะอืมไปไปช่วยเพื่อนของเจ้าสิสิ
เอาไปกินเอาเอาไปกิน
นี่ไม่เอาดีกว่าสมมติตัวนี้ก็คือตัวที่เก่งมาก ตอนนี้นี่แหละ คือตัวที่มันเก่งอ่ะอืมโอเออเออ
โอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยแมวแมวแมวฉันถือสร้อยคอมาด้วยแหละ
ค่อยค่อย ค่อย
นั่น นั่นคืออะไรน่ะกรงกรงสีขาวๆน่าจะเป็นกรงสัตว์ป่าอยากดุร้าย เราห้ามเข้าไปเลยนะโอเค แต่ฉัน ก็จะได้กินได ส่วนฉันไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ตอนนี้ไม่เกี่ยวจ้ะ
เฮ้ยยีราฟยีราฟยีราฟเธอทำอะไรอยู่
ชิงจบครับหมดสิ้น
ว้าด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 า
นี่สมมติเขาบอก
มีถ่ายคลิปอยู่
นี่ทุกคนอยู่ข้างหลังกันนะ เดี๋ยวข้าจะไป
ไม่เป็นไร
ดูซิว่ามีใคร เฮ้ยอะอะ
ห้ามตาย ฉันบอกแล้วไงว่าห้ามตาย
ข้าไปข้ามีอุปกรณ์ป้องกันตัวฉันอยู่บนหัวฉัน
อุ้ย จริงเหรอ
นี่ไง
อ้าว ฉันลืมไป
ไป ดึงดึงอุ้ยเอ้ย จะไปไหน เฮ้ยพอใช่แล้ว
ฉัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บพี่เสือพี่เสือช่วยด้วยเฮ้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 ยนี่มีอีกด้วยเหรอเฮ้ยน่ากลัวจังทำไงดีวะนี่
ที่นี่มีเสือกัน เฮ้ยฉันแอบมองดีกว่า
ฉันมีอยู่ ดึงดึง
อาชี่ช้างแอบมอง
อ่า ดึง
หมดนะ
ดึงถึก
นี่อะไรน่ะ เราต้องบอกทุกคนแล้วแหละ แต่เราไม่กล้าบอกอ่ะ ฉันลองไปดูอีกนิดนิดนึงก็แล้วกันจึ๊ก
เออจะไปไหน วิ่งสิ วิ่ง
วิ่งวิ่งเที่ยววิ่ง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 
อืม
อย่าทำฉัน
อ่ะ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 ทั้งเวลาหมดสิ้น
ไม่เอา
ชิงเชย
ฉันไม่เอา ไม่เอา ไม่นะ
อ้าว จะทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะข้ายอข้าไม่ยอมกินเจ้าไม่ได้นะ วิ่งสิวิ่ง ดึงดึงดึง
อย่าอย่าพี่เสืออย่าทำ
เฮ้ยปุ่มว้าว โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยเจ๊ฮะ
ฟังกับเพื่อนฉันด้วย
โอ้ยขอบคุณนะ น้องกวางแฮนแรนเวีย
ได้อยู่แล้ว ไม่มีใครมาทำร้ายเจ้าได้
โอ้ย สมมติคนคนขอไม่ตาขอคนหน่อย ขอคนไม่ตาขอคนหน่อย
ไม่เอา
โอ้ย วันนี้ฉันไม่เก็บขนแกะโอ้ยไม่เก็บขนแกะ เก็บขนแกะนี่มันหายากจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเก็บขนแกะดีกว่าไปยารีบไปดีกว่าเฮ้ยอยากไปดูถ้ำเสือจัง ไปดูใกล้ๆดีกว่าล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 า
สมมติเธอก็ไม่เห็นทุกคนเพราะว่าทุกคนหายไปหมดเลย
ทุกคนหายไปไหนกันเนี่ย
เฮ้ยอะไร เดี๋ยวผมไปหาให้อีกครับ
เงียบเงียบย่าย่าย่ากินหญ้าดิไม่ต่อไป กินหญ้าเอาหญ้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 า
เอโล
ไป ไม่ใช่อย่าไปกินหญ้าดิกว่าอืม
ตุ้ม
ไอ้อะไรน่ะ
งั้นเขาก็ไม่เห็นยังไม่ค่อยเห็น แล้วก็มา
จริงเหรออ้า
วิ่งสิวิ่งดึงดึงดึงสมมติก็ตัวเจ๋งมาแล้วนะ นี่ทำเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันทำอะไรนะอื้อนี่ตีมันเลย
โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ
ฉันทำได้ดีดีจัง
พี่ชีพี่ชีโอ้ยโอ้ยจะไปเฮ้ยจะไปโอ้ยลงแล้วแย่ก็โดน
เอ๊ะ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 เอ้ยฉันไม่เจ็บหรอก
ไม่โดน
ดูด ฉันไม่โดนไม่โดน
ตูด
ไม่เจ็บเลย
ตุยกระโดดได้แค่นี้เองเอ้าทำไมก็ตรงไหนเนี่ยก็ตรงไหนก็ตรงไหนโอ้ยไม่มีตรงไหนให้แค่เลย
อะอะอะฉันแค่สามวิก็ถึงแล้ว ไม่มีใครทำร้ายข้าได้หรอก
ไม่ โอ้ย
เอ้ยมามามา
ไอตัวนี้อันนี้มั้ง
ฉันเพิ่งจะมาหาได้
ถ่ายไปเจ็ดนาทีแล้วนะพัชชี่
ดึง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 
ธรรมดาของข้าอีกแล้ว
โอ้ยว่างนอนแล้วว่างนอนแล้วเร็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 วไปนอนดีกว่า
เอ้ย
อะไรนะ
โอ้ยอยู่นี่
อะไรน่ะ
มาเล่นเกมด้วยสิ
เธอทำ
นี่เธอมันเคยมี
ฉันไปกินต้นไม้ดีกว่าฉันตัวสูงต้นไม้ต้นไม้
นี่เธอพรุ่งนี้จะตายทีหลัง
เราไปกินต้นไม้ดีกว่าโอ้ยโอ้ยต้นไม้ลม
เอ โอ้ยอาบน้ำสบายดีจัง
มากินต้นไม้ยำ
เออ
อะไรอะ ฉันกลัวนะเนี่ยช่วยก่อนชีล่ะ
เย้ อืม
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บไปเซ็ง
นี่ป้าอุ้ยเดี๋ยวนะ
อย่าทำผม
เอ อ
ข้าอยู่ข้างบนนี้
อย่าทำผมพี่น้องอย่าทำผมผมอาย
อืม เออ
ข้าคือพระราชาของป่านี้ของทุกป่า
จริงเหรอ จริงเหรอฉันขอโทษฉันไม่ทำอีกแล้ว
ไปสิไป
โอ้ยไอ้เนื้ออะไรก็
เดี๋ยวเราบวกจะมาแล้วข้าผมจะไปลง
ย่า โอ้โหกวางเรนเดียร์มากินหญ้าดีกว่า
ว้าว
อ้าวเศร้าจิ
คนนี้คือกาของเนี้ยถ้าเขาเป็นกาของนี่
โอ้
ตึงโอ้ยอยู่นิ่งๆนะเจ้าชีต้า
อุ้ย ลืมไปเลย มีกาด
เอ้ยมีการด้วยเหรอเอ้ยไม่ได้นะเนี่ยทำไงดีทำไงดีเอ้ยไปก่อนเลยไปสิช่วยได้ไปโอ้ยอ๋อโอ้ยได้ได้ได้เครื่องวัวจะไปจะไปจะไป
อะไรเนี่ย
ไปไป
พี่ชีมาอีกแล้วเหรอ ฉันกลัวนะ
ปะเจ๋งนะ
สามตัวเพื่อน
โอ๊ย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 ฉันมีเหมือนกัน โอ๊ยฉันมาเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ ฉันเห็นได้ยินเสียงอะ
เอ้ยอยากโดนกินใช่ไหมมาใช่ไหม
ฉันมาทำ
ไม่หลักนะ ฉันเก่งจะตาย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฉันล้ม
ตายคนจะ
ฉันล้มกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านแล้วคุณ
เฮ้ยเออโอ้ย ฉันมีหน้าที่ต้องทำอีกก็เออ
เอออ่ะอ่ะเอ้ยจะไปไหนตึง
เฮ้ย
โอ้ยนี่ตึกโอ้ยหายไปไหนกันหมดแล้ว
เอาเรื่องนะอย่ามาทำผมอย่ามาทำผมผมจะมาต่อสู้กับคุณชีเอ้ยอะไรทำไมผมจะมาต่อสู้กับคุณชีนะครับ ผมจะมาต่อสู้กับคุณชีแทนภารกิจ
วันวันที่ไม่มีเจ้า
ลาลาลา
เขาวิ่งหนีกันอย่างเลย
ไปคือใกล้ๆขอเชือกมันขอชีออกไป
โอ้ย เจ้าไวที่สุดในนี่นะ
ออกไป
ต่อจากอะไรเนี่ย
มาดูใกล้ๆท่านสื่อดีกว่าสนุกดี
ตึงบนแบบ
อื้อหืออะไรอยู่ตรงนั้นน่าแอบดูดีกว่าดูท่าน
อืม
เออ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 
โอ้ยเจ็บเจ็บ
โอ๊ยเจ็บ
กาดจ๋าช่วยฉันด้วย
โอ๊ยได้ยินเสียงอะไร
เฮ้ยเอาเอา
ช่วยหน่อยนะ ช่วยหน่อยนะ ได้เลย จะให้ฉันข้าช่วยอะไรล่ะ
จัดการตัวนั้นให้เสร็จไปเลย
มันจัดการยากมากเลยนะ ฉันเห็นข่าวนะ
เฮ้ย
อ้าย
ตึงตัวนี้ก่อนเลย
ติ้ง เอาวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี
เดี๋ยวก่อนฉันขอทำแบบนี้
โอ้ย ตัวนั้นมันโดนแล้ว
เฮ้ย
อ้าววิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี
ดึงดึง
วิ่งหนีวิ่งหนี
เฮ้ย อย่ามากัดฉันนะไอ้ให้เสร็จไปเลย